สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมซึ่งเราเนี่ยคุณลุงพันดำกันนะครับได้ข่าวว่าช่วงนี้ เขาบอกว่า ตกต้นมะพร้าวนะครับผมตกต้นมะพร้าวมันก็ทำให้เขาเนี่ย
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมแทนนะครับ จากช่อง The Jungle Boy นะครับ หรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับ วันนี้เราก็มาด้วยกันสี่คนนะครับ ก็จะมีพี่หนุ่มนะครับ มีเต้แล้วก็มีดิดนะ วันนี้เราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปที่บ้านป่านะครับ ไปเยี่ยมคุณลุงพรานดำนะครับ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าแกเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตกจากต้นไม้แล้วก็อาการเนี่ย สาหัสนะครับนะรู้สึกว่าตกลงมาที่พื้นเนี่ยสลบเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่มีใครรู้เห็นด้วยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเนี่ย เข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าคุณลุงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าอาการหนักเกินไปเนี่ยเราก็ จะพาคุณลุงเนี่ยกลับบ้านนะครับนะ
เมื่อก่อนผมอยู่กับแขกที่ดีอยู่นี่
ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วนะทุกคนนะทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับ ไม่รู้ว่าฝนเนี่ย จะตกหรือเปล่านะ ถ้าตกก็น่าจะเปียกกันหมดแหละทุกคน ผมเองก็ไม่ได้ เอาผ้าใบนะครับ ที่คลุมกระเป๋าไว้ด้วยนะ ก็ภาวนาให้ฝนเนี่ยอย่าเพิ่งตกนะครับ แล้วเราก็จะ รีบเดินทางนะครับผม เพื่อไปถึงให้ไวที่สุดนะ หาอะไรเต้
กิ่งไม้แห้งไปนะพวกหมีหักเหรอ
ฮะ
หรือว่าพายุ
ไหนล้างมีเหรอครับ
เหมือนรังหมีเลยเต้
ใช่ป่ะ
กิ่งไม้หักไง
เหมือนลังหมีเหรอ
เอ้ยมันหักได้ไงวะ
ไหนพี่นุ่มอุ้ย
กิ่งไม้หักมันเป็นหลังหมี
อุ้ยใช่
ไอ้พวกหมีมันจะหักกิ่งไม้ไปทำรัง
ใช่ป่าวะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เนี่ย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 
เออเหมือนนะเหมือน ใช่ไหม
เว้ยดูมันชอบรอสายคิด
อะไรนะ
หมี
อะไรนะเต้
หลังหมี
ไม่ทำ สถานในป่ารับเยอะ
มันก็มันมันนอนมันไม่ได้ไม่ต้น
ไม่ได้เข้ามานานมากๆนะทุกคนนะตอนนี้ มีรั้วกั้นไว้ด้วยนะครับ เขากั้นอะไรไม่รู้พี่หนุ่ม
อันนี้ข้างในกันพวกวัวมั้ง
ใช่เหรอ
ใช่
พวกวัวพวกควายนะ
ใช่
อ๋อ <coughs> ผมเองก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่นานมากๆแล้วนะครับก็น่าจะหลายเดือนนะทุกคน
มาครับทุกคน
เจอลูกอะไรพี่
มหัดนะครับมหัด มะหาบนะครับซึ่ง
อืมอร่อยเว้ยเปรี้ยวอ่ะ
มันจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับ แล้วกินมากๆท้องจะเสียนะครับ
กินได้จริงป่ะพี่หนุ่ม
กินได้กินได้กินได้
ได้กินไปอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องเลือกเอาลูกดีๆ
กินได้จริง
นะไปดูที่ไร่ผมมีต้น
ที่ไอ้ที่บอกห้าไร่มีเยอะ
กินได้จริงไปจบที่โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรกินไปเมียก็ยังไม่แก่นี่หาใหม่ได้
เมียจะได้สบายดิด
นี่ ใช่เมียสบายอยู่
ครับผมระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ยเราเจอผลไม้ไต่ที่เห็น
นี่ อ่ามันเป็นผลไม้ตระกูลเดียวกับขนุนนะครับ
เป็นลูกมะฮะ
เนี่ยพี่เนี่ยนะ
นี่ดูเฮ้ยฉ่ำเลย
อืมทำเลยนะ
ไม่เห็น
ไอ้ไอ้
เนื้อแดงๆโอ้โหน่ากินมากเลย
มัน มันจะมีเนื้อแดงกับเนื้อเหลืองนะอันนี้
หรอ
ไม่เห็นวงเล็บรอยกงรอย
เนื้อแดง
แล้วเหลืองรสชาติเหมือนกันป่ะพี่
กระรอก
ไม่แน่ใจนะถ้าที่เคยกินก็เหมือนกันนะเดี๋ยว
คือรอยสัตว์กิน
อืมอืมอืม
ลองกินให้ดูบิสมิลลาห์
เป็นไง
อืมอันนี้หวาน
หวานนะ
อืมตัว
เปรี้ยว
เดี๋ยวผมลอง
นี้หวาน
อมหวานป่ะ
ชิมดูดิผมหาลูกดีๆไม่ได้
เดี๋ยวลองชิมบางนี้ไม่เคยกินนะผมไม่เคยกินเลยทุกคน
ผมไม่เคยกินเฮ้ยหวาน
มันเนื้ออะไรจะคล้ายข้าวเนื้อในจะคล้ายๆขนุนป่า
ใช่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 มันก็ตระกูลเดียวกันไง
เหรอ
แต่ว่าเนื้อแดงผมไม่เคยเจอส่วนมากเจอแต่เนื้อเหลือง
เนี่ยมันเขา
อันนี้คือเนื้อแดงเนื้อทับทิมนะฮะ
เอาไปปลูกได้ปะ
เอาปลูกได้
เนี่ยนะ
อืม
อืมหวาน
เปรี้ยวหวานอันนี้อร่อย
หวานอร่อยเลยจริง
อืมชานี้อร่อยจริง
อร่อยอ่ะมันต้องระวังนะพวกเนี้ย โอ้นี่ไงต้นมันเนี่ย
เนี่ยต้นมัน
อืม
อือหือ
อืม
อร่อยจริง
เนี่ยทุกคน
อืมอืม
เดินมาแล้วร้อน เพราะว่าอร่อยจริงครับ
ระหว่างเดินมานะครับ
เดี๋ยวต้องไปหาเก็บสักลูกหนึ่งดิลูกดีๆ
หวานอร่อยอร่อยกว่าไอ้
กินโชว์เลยดิเพื่อน
หวานเลย
เนี่ยมัน
โชว์เลย
กินโชว์กินได้แต่ว่าหาลูกมันไม่เจอดิ
อืม
ปีนต้นมันสิ
มีอะไรเต้
ดาราป่ะ
เรียกทำไมล่ะจ๊ะ
เก็บดาราป่ะเก็บผักเอาไปกิน
อ๋อเก็บดอก เก็บดอกดาราป่านะทุกคนนะ
ดอกมันเก็บหน่อมันก่อน
จ้า
ดอกมันจะแดงๆแบบนี้นะครับกินได้นะทุกคนอ่ะครับ
จ้า อร่อยเนี่ยอร่อย
มีหนอนปะ
ไม่มีไม่มีอันนี้ดี นี่ไงแต่มันเริ่มแห้งแล้วมันตกน้ำแล้ว
อืม
อร่อย กินน้ำเบือกไหม
อืม
กินน้ำเบือกไหม
จริงปะ
จริงนี่กินน้ำเบือกอะ
เฮ้ยแต่อร่อยจริงว่ะ
อร่อยอร่อย
เปรี้ยวหวาน
เนี่ยผมได้ลูกดีๆมาแล้วเดี๋ยวผมจะกินโชว์นะครับทุกคน รสชาติอร่อยจริงนะเมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วนะครับผมพี่หนุ่มบอกว่าเราเนี่ยสามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยนะครับ เฮ้ยแต่อร่อยจริงนะเต้
อืมเปรี้ยวหวานอร่อยดิ
อืม
มันจะ
เอาไปเปรี้ยวหวานๆนะครับ
มันเหมือน มะม่วง
มันเหมือนอะไรสักอย่างอะไรปะ
มันเหมือนมะม่วงสามรสโคเซนิกที่เราเคยกิน
อืม
ดอกมันหลังกิน
อืมอร่อย อร่อยจริงครับทุกคน สัตว์น่าจะลงมากินนะเต้เนาะ
สัตว์กินด้วยพวกกระรอก พวกกระรอกพวกบ่าวพวกอีเห็น
อะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
พี่เต้นี่เวลาเข้าป่านะทุกคน อุปกรณ์ในการเดินป่าเนี่ย ครบนะครับ ครบครันนะครับผม มีทั้งมีดเล็ก มีดใหญ่ แล้วก็อะไรแท่งเมดิเซียม ไฟแช็กนะครับเป
ไม่ได้เตรียมไม่เลย
ที่นอนหม้อ โอ้โห ผมเห็นแล้วรู้สึกว่า ผมหนักแทนนะ ดูกระเป๋าเต้นะครับ ไม่ใช่เบาๆนะครับ นี่น้ำหนักน่าจะประมาณสิบกว่าโลนะครับนะน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบโลแน่นอนนะครับ
ว่าตัวยัด ยัดที่จะเป็นมั้ง
เพราะว่า เราใส่ของเนี่ยอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยทุกคนมันก็รวมๆกัน มันก็ เยอะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็หนักด้วย เออเดี๋ยวดูมือดูมือก่อน เฮ้ยมันร้องโหยหวนนะเต้ เอาดินั่งทำไมอ่ะ เจออะไรผิดปกติหรือ
นี่นี่มี
อะไรอ่ะ
เจอ ไม่รู้ว่า ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะ
หนูหรือว่าอะไรเนี่ย
ซากสัตว์
กระแตเหรอกระแตกระจ้อน
ฉบับกระจรนะ
เออ เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรมากัดมันนะเนี่ยดูดิ
ใช่
กินจะหมดอยู่แล้วทุกคนนี่ระหว่างทางที่เราเดินมานะ
กิน กินเหลือแค่หัว
เออเหลือแค่หัวนะ ดูดิ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะสาเหตุเพราะอะไรมันถึงตายนะทุกคน นี่
ตอนนี้ฝนเนี่ยเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับทุกคนครับเราเนี่ยต้องเร่งฝีเท้านะครับไม่งั้นก็คงจะเปียกกันหมดนะครับ เต้ตะโกนเรียกนะครับบอกว่ารอก่อนรอก่อนนะครับ คือเพื่อนเต้นี่จะเดินช้ากว่าเพื่อนนิดหน่อยนะ จะต้องไปหาที่หลบฝนก่อนทุกคน เนี่ยกระเป๋าผมเนี่ยก็เป็นกระเป๋าผ้านะครับ นะตอนที่ เดินทางมาเนี่ยก็ฟ้าร้องตลอดทุกคน นะที่เราข้ามมาฝั่งเนี้ยนะ แต่ถ้าเราอยู่ฝั่งไทยเนี่ย แดดร้อนนะครับผม โหทุกคนตอนนี้ฝนตกหนักกว่าเดิมนะครับนี่ มาพร้อมลมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหาที่หลบฝนก่อนสักหน่อยนะทุกคนนะ ไม่งั้นก็อาจจะเปียกไปทั้งตัวนะครับ โหหลบฝนได้ไหมเนี่ย มันก็พอหลบฝนได้นิดหน่อยนะครับ โอ้ กล้องมัวหมดแล้วทุกคน เด็ด เด็ดอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนพี่เต้กับ พี่หนุ่มก็กำลังตามมาที่หลังนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันครบแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาที่กางไฟชิดก่อนนะครับพี่หนุ่มเนี่ยได้เอาไฟชิดมาด้วยนะดีมากเลยนะผมเนี่ยไม่ได้เอามาคนอื่นก็ไม่ได้เอามานะครับมีแค่พี่หนุ่มคนเดียวที่เอามา เหมือนรู้อนาคตอะทุกคนว่าฝนจะตกนะ เออนะครับก็ อยู่ฝั่งไทยเนี่ยฝนไม่เคยตกนะทุกคนนะ
ไอ้ดูดีๆนะอาจารย์ดิ
ครับมาฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
ดูต้นไม้แห้งๆแล้ว
วันเดียวนะครับฝนตกหนักเลยนะครับผม
ผมไม่บอกไม้แล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เนี่ยตรงนี้ได้ปะ
เออ มันไม่ได้
จ้า โอ้โหดูดิ เย็นฉ่ำเลยแบบนี้
เมืองไทยไม่ตก
เออ เราทั้งสี่คนกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักมากๆนะครับ มาแบบว่ากระทันหันมากเลยทุกคนนะ ตอนนี้พี่ดีกอกำลังไป
นี่นะเธอนะ
ผูกเชือกนะครับไฟชิดอยู่ โอ้โหดูดิ พี่มีที่ผูกว่ะตรงนั้นอะ
ตรงนี้ไม่มีว่ะแป๊บนึงนะ โอ้
ทำยังไงได้บ้างนี้
แล้วว่าเด็ก
ได้ป่ะเด็ด
พยายาม เอา
มีเนื้อมันกินไม่ได้อะ
เออกูกองมาอย่างนี้
เฮ้ย ใช่เปล่า
เขาป่าแต่ละครั้งทำไมไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยไม่กับเขา
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ครั้งแล้วก็โดนไปไล่ร้อยนึง อืมกลับไปก็ต้องให้ดูดิ
เฮ้ย
ตามให้คุณเรื่องเลยถ้ากระเป๋าอ๋อเออ แล้วผมตอนนี้ ผมก็ได้หยุดตกเราก็เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะครับเราก็
ฝนหยุดตกแล้วนะครับทุกคน ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วนะไปถึงที่กระต๊อบก็น่าจะต้องหุงข้าวก่อนอันดับแรกนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆก็เดินนำหน้าไปแล้วทุกคน นี่นะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับก็ บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับผม เปียกไปหมดเลยนะครับ
เป็นไงจ๊ะ
<laughs> สบายดีครับ
เอานะ ผมเอาแต่
อะไรนะ
มันอบอ้าวเกินฝนตก
เออเนอะ จริงนะลงมาตรงนี้อบอ้าวอ่ะฝนตกป่ะ
ฝนตกไม่เยอะเขาบอก
เนาะ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ อยู่บนยอดเขานะครับนะ ใกล้จะถึงบ้านพ่ออาจารย์เชนแล้วนะครับก็ถ้าเดินลงไปอีกสักประมาณเท่าไหร่เนี่ย
กิโลนึง
กิโลนึง
ถึงปะ
ถึงเพราะมันต้องเดินอ้อม
เออเนาะต้องเดินอ้อมไปทางนู้นนะครับนี่แล้วก็ย้อนกลับมาทางนี้นะครับ ถ้าเดินถ้าเดินตัดตรงเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่าทางมันชันมากนะครับผม
ถ้าถ้า เดินได้นะแต่เราจะป่วย
อืมทางมันชันมากทำไมอะพี่
ก็ดูดิมันชันขนาดนี้ป่วยแน่นอน <laughs> อักเสบด้วย
ลมเย็นป่ะ
ปวดหัวเข่าเลยเนาะ
ลมเย็นอยู่
เป็นไงพี่เต้
ได้เหงื่อได้ร้อนได้แดด
บรรยากาศตรงนี้คือแบบว่า
ทุกคน
สวยมากๆทุกคน
บ้านลุงคนดำเนาะ
อันนี้ก็น่าจะเป็น ไร่นะครับที่เขาฟานไว้นะครับเพื่อที่จะปลูกข้าวในช่วงฤดูฝนนะครับผม
เราต้องเดินไป ครับผม
เราเนี่ยก็ได้เดินทางลงมาที่ ตีนเขาแล้วทุกคน นะครับ ก็ถึงบ้านของคุณลุงพลันดำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณลุงพร้อมๆกันนะ
เราไปดู
เฮ้ยเดินลงเขามาเมื่อกี้ขาสั่นเลยนะทุกคนนะไม่ได้ เดินทางไกลแบบนี้นานนะครับ สภาพร่างกายก็เลยอาจจะแบบว่าอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับ โอ้ปะกู
ครับผม
มาได้ยังคะ
ครับผมอ้าวเจ้าบุญรอดเนี่ยมารับแขกเลยนะ เจอคุณลุง
ถ้าระดิด
แล้ว เออ เป็นไงบ้างครับผม
โอ้โหเหงื่อแตกเลยทุกคนร้อนมาก
เชื่อก่อ ปวดไหมยังปวดอยู่ไหม โอ้โหปวดอยู่
บ้าเวลา
ลุงเขาบอกว่าลุกไม่ได้นะครับ ลุกไม่ได้
โอ้ย ร้อน
<laughs>
แกปวดหลังนะครับโลพระดอกกับปะกู
มาจุ๊บทีดิ
โลแล้วนุปลู
โอ้ยเราเตะเลยก็ท้องคู่
อ๋อ ครับผม
เตะทุกคนขึ้นเลยทุกคน
อ๋อตรงไหนวะจังเกอ
นี่นี่นี่พอดูกัน
อ๋อ
นะครับคุณลุงบอกว่าต้นมะพร้าวต้นนู้นนะครับ
ต้นมะพร้าว
ตรงนู้น
มาใช้รอตี
มา มาก็บี
ปวดหลัง
ปวดหลังอยู่
ปวดหลังอยู่
เอาปกติเหรอ
ไหนวะยาผมอยู่ไหน
คุณอยากแจ
เด็ดก็
คุณยาบา
ซื้อยามาให้คุณลุงด้วยนะครับ ซื้อมาหมดร้อยกว่าบาทนะ ไปซื้อที่ร้านยานะครับ วันนี้ไปโอ้โห
ยาแก้ปวด
ช้ำ
ใน
ช้ำในแก้อักเสบไปด้วย
อืม
กว่ายี่ก็ที่รู้เรา
อ๋อลุงเขาก็บอกมียาอยู่นะครับผม
พ่อมีแก้กับผม
นี่ผมก็ได้ซื้อยาแล้วก็พวกกับข้าวมาให้ลุงด้วยนะครับแล้วก็เราก็มาทานกับพวกลุงกัน นี่แหละนะครับตัว เฮ้ยมึงตามพริกแกงรอเลยนะเว้ย
ไม่ต้องพูดอย่างนั้นหรอก
กูไม่มีด้วย
พูดอย่างนั้นนะกูเห็นหลายๆแล้วจบอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่มันจะแกงไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
เป็นไก่เนี่ย
เออ
แกงไก่มันก็เอาพริกแกงเลยเหรอ พริกแกงอะไรขึ้นขึ้นปรุงอะไรเลย คนเราต้องทำด้วยตัวเองอาศัยคนอื่นอย่างเดียวไม่ได้
เอา
ทำให้คนอื่นกินบ้าง
ใช่ไหมเหมียว
ตอนนี้
มัน
มาก
เหมือนบอกตัวเองนะ ทำด้วยตัวเอง
ที่มึง
เนี่ย
เราก็มีอะไรเมื่อกี้ป่ะไม่มีอะไรเลย
ทำด้วยตัวเองนะ
เออ เออ มีไก่ด้วย chicken
ชิคเก้น
ขอกิน chicken หน่อยนะ
เต้เอามากินบ้างด้วย
ลุงขอกินกับข้าว เอา
พี่เอามีดไปดิ กินด้วย
กินไปเถอะกับข้าวเรามาอยู่แล้ว เพื่อน กินหน่อยนะ
พี่หนุ่มกินป่ะ
อ่ะ
กินลองท้องก่อน
กินเลยกินไป
วันนี้เราเหมือนอดอยากมาก กัดคุยบ่
โอ้โหนึง เอามากินมันก็
กูดูอีกว่า
นี่เรียกหมอ ฝนมันตกนิดเดียวไงเต้ถ้ามันตกเยอะมันไม่นี่หรอกไอ้นี่ความร้อนมันระเหยขึ้นมา
อืมมันไม่ได้ตกแรง ใช่ มันตกจนหน้าดินเย็นนะมันจะไม่ใช่อย่างนี้
อืม อืม ร้อน ร้อนมาก
โอ้โห
อาหารยอดฮิต โอเค แลกกับมันนอนนี่
พรุ่งนี้ก็ไปทันนี่ถ้าจะไป
ไปคนเดียวไม่กล้า
ฮะ
มัน มันมีนะก็เพนเรื่องตะเคลวันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกับบุบะเคยข้อหามา
เลขี้อะดักละเลขี้อะดักละ
คุยข้อหามา
เคลวันเนี่ยตะเพอี
จะได้จะเบียร์ข้อหามามั้ง
โต้ ข้อข้อหามา ข้อหามา
เดี๋ยวมายี่หามาช่วยนี่เลยมั้ง
โอ้ยยากูนี่กูนี่หามา มือชุ่มน้ำลูกข้างงานยังมาเว้ย
มีทางงานเนี่ย
อืม
ทางงานมันจะเป็นยังไงลูกกี่กี่ช่วงในข้อมันลูกจะใกล้จะละมั้ง
ปฏิญาณไปแล้วเลย มาก่อน ช่วงนี้ดีนอกก็ชุ่มน้ำลูกข้างงานเลยนอกข้อ
มันหิวอ่ะ หิวอ่ะ
ไม่หิว
เฉยๆนะนี่ก็ได้เฉยๆนะเต้
นี่ขนาดไม่หิวนะหมดไปสองแท่งแล้วเอาจริงๆผมเพิ่งกินนะ กินแซ่บ
ขนาดไม่หิวนะ
เออ
เพื่อนมันไม่ฉลาดว่ะ เก็บทรงเก่งว่ะ
แล้วกู ไม่ได้เก็บท้องถ้ากูหิวจริงๆกูก็ไม่กินเอง ดีขึ้นมาหน่อยวะ
มีแรงขึ้นมาหน่อยปะ
อืม
โอ้อาจารย์แจ้งนี่เอง
แปดเธอนี่
มาได้ไงเนี่ยมามานานยัง
ผมมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
เอ้าเหรอ
แต่ตอนเที่ยงร้อน
อะไรลุงพันดามบอกว่ามึงไปหามึงไปอยู่กับตับใหญ่พันดามแล้วดู
ไม่ใช่ผม <laughs> ยังไม่ได้มาตรงนี้เลย ผมมากับตอพ่อผมก่อน ผ่านมาทาง
เอามุงหลังคาเสร็จยัง
เออวันนี้
ฮะ
มุงหลังคาเสร็จยัง
น้องแจ็คนะผม
มุงพรุ่งนี้เหรอ
เขาไม่ได้มุงเขาไปเที่ยว เขาไปเที่ยว
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้มุงมุงหลังคาปะ
เขาไม่อยู่เขาเขาไปเที่ยว
นี่เขายังยังเลยมาไอ้คือวะ
อะไรแล้วพี่อยู่ไหนมาซื้อ
ซึ่งวันนี้กับข้าวก็จะเป็นฝีมือ
แค่ก่อนเนี่ย
หลายคนอะ
น้องดินนี่จะเป็นพ่อครัว
บ้านเล็กเหรอ
นะครับ แกงกับข้าวอร่อย
กินข้าวนี่ป่ะแจ็ค
น้องดิ
เป็นไงลุง
น้องวัด
แจ็คมาแล้วเนี่ย
อ่า
โทรศัพท์เนี่ยที่ตะลุตะลุตะลุมือครับไม่มีคนตัวเยอะสักคน
ถ่ายก่อนนะแจ็คแป๊บนึงแป๊บนึง
รอละ
ดูหน้าแจ็คดิ
เล่นไหมเล่น
คนทำกับข้าวนะพูดหยอกล้อไม่ได้นะทุกคน
ไม่ได้หรอก
อะไรก็จะไม่ให้เรากินอย่างเดียวนะ
ไม่ได้จะกินข้าวดีๆป่ะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ทุกคนครับที่นี่ก็เวลาจะเช้ากว่าที่ไทยนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นที่ไทยก็น่าจะมืดแล้วแหละนะ
เก็
ครับ
ทำอะไร
จะไปอาบน้ำครับ
ก็มานั่งคุยกันก่อนดูไปโม้อะไรตรงนั้นน่ะ
ครับพี่เต้พี่เต้ทุกคน น่าจะได้เวลาอาบน้ำแล้วนะครับ นี่มาถึงนี่ กินข้าวก่อนเลย ไม่ใช่กินข้าวที่ทุกคนกินมาม่านะครับ ผมลองท้องเพราะว่าหิวมากๆเลย แล้วก็เมื่อกี้เผื่อหลับไป นิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ในบ้านป่านะครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาทั้งหมดเลยทุกคนนะนี่เป็นบ้านป่าที่อยู่กลางหุบเขาจริงๆเลยนะครับ เสียงน้องแมวเนี่ยไปร้องที่ข้างห้วยนะไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกที ตอนที่ผมเนี่ยอาบน้ำเสร็จนะครับผม แล้วก็จะได้ทานข้าวกันตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังหุงข้าวกันอยู่นะครับ นะไม่รู้ว่าวันนี้มีอะไรกินบ้างทุกคน โอเค ยังไงเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อนนะครับ
เจ๊จะพาขึ้นไปเลย ก็เลยไปเสีย เนี่ยเขาขนมา ที่นั่นนะเนี่ยลงจะวันเสีย
จะแลกเปลี่ยน
ไม่ตามหรอ
รีวิวก่อนนู้นเยอะ
นี่ก็ในปีนี้เนี่ย
มาถึงในหิวไงไม่ได้หรอกต้องจัดก่อน
นี่ ไอ้นี่มันต้องวางอย่างนี้ผมมีของน้ำผมเนื้อผมหน้า
เดี๋ยวสมันยังคุยละ
ดารา
ดอกดอกไม้แดง
ก็ก็ยังก็ยังคุยละ
ก็บอกพ่อ
บอสคอ ดอกตาเรกลอมาช่วยมา
โบทาคอนเนี่ยเออ
พี่น้องพี่ตาเรกลอมา
แล้วก็เลยเออมันแล้วช่วยทาคอครับ
เออ
บอกบูอ่ะ
บ่มีแบบตัวปะ
เอาเอาเออ
มาครับทุกคนตอนนี้ก็มืดละมาทานข้าวกันนะครับ
ที่จะที่ที่กี่บ่
กะเพราแล้วก็มี มีเห็ดนะครับผม
ดอกซื้อมาช้อนตักกับข้าวนอกค่ะ
อันนี้ก็ต้ม ใบชะฟอใส่ปลากระป๋อง
อะไรนะเนื้ออีเห็น
ไม่เห็น
มีเท่าที่เห็น
อ๋อมีเท่าที่เห็น
อันนี้ก็
ว่ามีเนื้ออีเห็นเลย
แกงไก่ผัดเนื้อไก่ใส่พริก
ก็มีมือมีตีนนะที่ ผมใช้คนอื่นเนี่ย
ทำไมเหรอเต้
ใช้ยากใช้เย็น
ครับ
ต้องมีมือมีตีนเวลาใช้ผมเนี่ยผมต้อง เย็ดดันแก มีมือมีตีน
ครับทุกคน ก็ได้เวลาทานข้าวเย็นแล้วนะครับ
ตึกละ
อืม
คุณลุงพลันดำเนี่ยแกไม่กินนะแกบอกว่าเพิ่งกินข้าว
กินมามาใส่อยู่ละ
ก่อนที่เราจะมาถึงนะทุกคนนะแกกินข้าวไปแล้วนะครับ แกบอกว่าไม่หิวนะครับ นะวันนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่างนะครับ อันนี้ ไก่ผัด พริกอะไรนะ
พริกชี้ฟ้าเหรอ
พริกชี้ฟ้าใช่ไหมเต้
อืม
นะครับแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับผม ต้มส้มป่อยนะครับแล้วก็มี ผักนะครับที่เราเนี่ยมาเก็บ ระหว่างทางนะครับนี่ก็มีดอกดารานะครับแล้วก็ยอด ดอกดาราเอ้ยไม่ใช่ยอดนี่เขาเรียกว่าอะไรหัวใช่ปะ
ต้นอ่อน ต้นอ่อน
ต้นอ่อนนะโอเคขอโทษครับพี่เต้
อืม หน่อหรือเปล่าเขาเรียก
ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยอ่ะ
ผมบอกเฉยๆผมไม่ได้ขึ้นเสียง
โอเคทุกคนเรามาทานข้าวเย็นกันนะครับ
ไม่มันหุงหุงกับเตาไว้มันหุงหม้อไฟฟ้า
อ๋อ อ๋อมันเป็นแบบนี้
ข้าวพี่เป็นคนเอามา
สำหรับเต้นะเออใช้ตีน
อืม
ถึงจะได้อรรถรสกว่านี้
นี่อันนี้เขาเรียก
แต่ถ้าอยากได้อรรถรสมากกว่านั้นก็ต้องกินตีนไอ้ดิบ
ลองดูไหมอ่ะ
อันนี้แค่ใจหมา อันนี้ปากหมาเนี่ยใจหมาจังวะ
กูใจหมามึงหมาทั้งตัว จะมาดิด
เรียนขาด้วย เอ้าไฟฉายหายไปไหนวะ
เอ้า
บุกนี้ละเยอะนะพวกเรา
ไปไหนอ่ะ
นี่นั่นแหละนี่
ไม่รู้
นี่ไง
แล้วไปด้วยกันเหรอ
ใช่ป่ะไม่ใช่
เออกูให้เหมือนนี้แหละ ถูกแล้ว
พี่กลัวงูมากนะจริงๆนะ
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมพี่เต้นะครับ
เว้ย
แล้วก็แจ็คเนี่ยจะพากูจะพาใครอ่ะไม่ได้พาใครนะครับพาตัวเองแหละนะไปหากับข้าวนะครับผม พี่เต้เนี่ยเฮาเป้งนะครับนะอยากจะไปยิงปลานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยคงจะไม่ลงน้ำนะทุกคนนะเพราะว่าอากาศกลางคืนเนี่ยมันมันเย็นนะครับนะ
เฮ้ย ถ้าชังเกอร์ไปด้วยนี่กูว่าสุดจริงอะรอบเนี้ย แม่งไม่เคยเจอ
<laughs> ใช่ป่ะ
โอ้ยมีดมีกี่เล่มวะ
มึง
รับแม่งให้คมให้หมดเลย
เราไม่หมด
รับไม่พอมึงตามไอ้นี่เลยดิพริกแกงเลย
เดี๋ยวตามตามเครื่องแกงไว้รอเลยโอ้โห
เออเครื่องแกงเลยนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้หาดูง่ายๆนะจังเกอร์ดูอย่างเงี้ย
ไอ้เต้เครียดเลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ยดูดิ นะครับทุกคนก็ คือเวลาอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็ถือกันนะครับเวลาจะออกไปหาอาหารหรือว่าไปล่าสัตว์อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า
ทำทัก
เออห้ามแบบว่าพูดล่วงหน้านะแบบว่าเออจะต้องแบบว่า เดี๋ยวแบบจะทำรออะไรเงี้ยนะ
เจ๊เกอร์เคยตามพี่แกงแล้วเนอะ
จะ อะไรนะ
มึงเคยตามพี่แกงแล้วเนอะ
<laughs> สุดท้ายเป็นไงไก่ไก่คุณยายบรรดาม
เป็นไงล่ะ
นี่ลงทำคุณหน่อย
โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ให้เป็นนี่เลย
เออเดี๋ยวก็บอกว่าเนี่ยทุกคนครับพี่เต้ลงไปแป๊บเดียวนะครับ
อืมโชว์ผลงานไปแล้วครับทุกคน
โชว์ผลงาน <laughs> ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับปลาอะไรนะเต้
ปลาเวียนปลาเวียน
ปลาเวียนนะครับผมนี่นะทุกคนนะไซส์นี้ก็โอเคเลยนะครับผม
มันแม่น้ำแบบนี้มันจะมีแต่ไซส์นี้แหละ
อืม
มันต้องไปแม่น้ำใหญ่ถึงจะมีไซส์ใหญ่
นะครับ